การวิเคราะห์จุดเด่นของหนังสือ หนังสือเรียนหมวดวิชาสมรรถนะแกนกลาง กลุ่มวิชาภาษาต่างประเทศ รายวิชา ภาษาและวัฒนธรรมจีนเล่มนี้ เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา จุดประสงค์รายวิชา สมรรถนะรายวิชา และคำอธิบายรายวิชา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จุดเด่นของหนังสือ หนึ่ง นำเสนอเนื้อหาที่มุ่งเน้นการใช้ภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะการใช้ภาษาจีนทางด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียนในชีวิตประจำวัน สาม เรียนรู้วัฒนธรรมจีนผ่านคำศัพท์และสำนวนในภาษาจีน การสแกน คิว อาร์ Code หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้องของ iPhone สอง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ